นะคะมุกรีวิววันนี้นะคะ จะพาไปที่ Community Mall ที่โคราชกันค่ะ เขาเรียกว่า Community Mall ปะก็ก็น่าจะใช่นะ คือเปิดใหม่เลยชาวโคราชต้องรู้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคืออยู่ตรงบขสใหม่ค่ะที่พีก็คือวันนี้นะคะ จะพามาทานร้านสวนผักกันค่ะ คุณแม่บอกว่าเป็นร้านในตำนานเวอร์ ก็คือว่าคุณแม่เนี่ยคือชอบมาทานมากๆนะคะ สมัยที่แบบเป็นสาวนะ เขาก็ว่างั้นนะคะ เอาตามตรงนะคะ คือมุกก็ยังไม่เคยทานนะ แต่ว่าได้ยินคุณแม่เคยพูดมาแบบนานมากแล้ว เออร้านสวนผักมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เมื่อก่อนมันดังมากแบบแม่มากินบ่อยมาก ภายในร้านนะคะ เขาก็จะมีโซนแยกด้วย อันนี้คือเป็นห้องแยกนะคะ ปิดได้ มีขนมน่ารักกรุบกริบเอาไว้ทานด้วยนะคะ แล้วที่นี่ราคาไม่แรงด้วยค่ะ ก็อยู่ใน rate ราคาอาหารจานเดียวที่แบบเออสามารถจ่ายได้นะคะ แล้วก็จานใหญ่มากทุกคนวันนี้มุกสั่งเป็นฉู่ฉี่กุ้งราดข้าวนะคะ ดูนี่ โอ้โห portion มันแบบใหญ่มากนะคะส่วนคุณแม่นะคะ สั่งเป็นผัดเซี่ยงไฮ้ซีฟู้ดค่ะ วันนี้สั่งมาทานสองอย่างนะคะ เพราะจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจมา คือมาเส้นผิดแล้วเราก็ทานข้าวเที่ยงมาแล้วนะคะ แต่ก็อยากลองค่ะ จะบอกว่านี่จานมันใหญ่จริงๆ แล้วมันก็หนักด้วยเออนี่ดูดิ ผัดเซี่ยงไฮ้ที่นี่เขาค่อนข้างแปลกนิดนึงนะใส่ถั่วงอกเนี่ยก็ว่าไม่แปลกนะคะ แต่ว่าใส่กุ้ยช่ายขาวเนี่ยเออก็ก็แปลกอยู่นะทุกคนเขาก็มีโซนด้านนอกด้วยนะคะก็คือมันมีหลาย ๆ ร้านรวมกันนะ ไม่พอค่ะ มีโซนที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ติดใจผัดเซี่ยงไฮ้จริงๆนะ คือมันไม่เคยเห็นนะที่มีกุ้ยช่ายขาวด้วย ทุกคนเคยเห็นไหม